กินน้ำชาก่อน ก่อนลงมือเฮ็ดกับข้าว ต้มไก่สมุนไพรเลย อันนี้คือสิสุกแล้วนี่ แกงปลา แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม เทใส่ถ้วยเลย แกงปลาใส่หน่อไม้ส้ม ปลานิล ไก่บ้านครับ เผาตีนก่อน ได้ไก่บ้านมา เฮ็ดแบบเฮ็ดกินง่ายๆ ต้มไก่สมุนไพร จับฉีก ฉีกออกเลยนะครับ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินแบบอีสานบ้านเฮา เฮ็ดทีละอย่าง วันนี้ไขมันอิ่มโตได้อยู่ก้นมัน ตักถึงปลา สับให้ขาดเลย ชับชับชับ โอ้โห ต้มไปก่อน ต้มเอาพวกไขมันอิ่มโตออกก่อน จั่งสิมาปรุงอีกเทื่อนึง ต้มด้วยน้ำอุ่นนี่ล่ะ คราวเดียว ตับ มาคั่วตับมัน นี่ของแซ่บ นี่ของแซ่บเด้อนี่ ห้ามเฮ็ดแตก ผู้เฒ่ามักเด้อนี่ คั่วขี้ก่อน ไตมัน ทุบ เพื่อให้รสชาติได้กลิ่นออกนะ สิคั่วเครื่องก่อน น้ำแรกเทถิ่มครับ น้ำสอง นี่น้ำสอง ต้มอันนี้ เครื่องที่เราเตรียมไว้นี่ใส่เข้าไปเลยบาด รสชาตินี่หอมบาดนะ สุดยอด ไก่ที่เราต้มไว้เอามาใส่เลยครับ รสชาติมันสิบ่ได้นี่นะ พวกกลิ่นไก่สิหายไปเลย มันสิมีแต่กลิ่นเครื่องพวกสมุนไพรบาด ต้มไก่สมุนไพร ข่าตะไคร้ใส่เข้าไป ปรุงเครื่อง น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกจักช้อน เพิ่มสีสันเข้ามา ซอสหอยแหน่จักเจาะหนึ่ง เพิ่มรสชาติ เครื่องเฮามีใส่เข้าไปครับทุกอย่าง เพิ่มสีสันให้มันเป็นตากิน อย่างละนิดอย่างละหน่อย รสชาติมันก็สินัวนะ ใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อย ซดร้อนๆ เกลือ น้ำหลาย ผงนัวนิดหน่อยนึง หน่อยนึง เรียบร้อย หอมขนาดว่าบาดนี้ หอมสมุนไพร หอมขั่วกระเทียม หัวสิงไค พร้อมเสิร์ฟ ใส่ใบหม่อน จั่งได้รสชาติ เนื้อเปื่อย ใบหม่อนข้างบ้าน รอมันสุกเสิร์ฟได้เลย ไก่สมุนไพร สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวให้มันฮ้อนๆ จักหน่อยก่อน พร้อมเสิร์ฟเลยครับ สุดยอด หอมเครื่อง ใบมะกรูด พริกขี้หนู โรยเข้าไป เพิ่มรสชาติ ตักขี้เคยออกไปที่กระปวกเนี่ยคือหลายพอ หอมมาก ถ้วยนี้ของพ่อสิใส่ดีมันนะ ดีขมๆ โบ้ พร้อมเสิร์ฟแล้วลูก แซ่บๆ เลยนะ หอมขนาดเลยเครื่องครับ อันนี้ของเจ้าของใส่ดีมัน ขมๆ นี่ ตักให้ลูกชายกับแม่เพิ่นนั่น กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นะ ไหนล่ะตับ ว่าจะเอาตับให้เธอนะ
ไม่อยากกิน
ต้องกิน หนูน่ะขาดแคลเซียม ธาตุเหล็ก หนูน่ะขาดธาตุเหล็ก ต้องกินเยอะๆ ยกมาเลย ถือดีๆ ถือดีๆ ว้าว อ่ะ ยกมาอีก ยังไม่หมดอีกสองสามอย่าง รสชาติหอมๆ ใส่เข้ามาอีก ลองดูดิ อันไหนอร่อย ให้เธอชิมว่าอันไหนอร่อย ให้เธอลองชิมดู ต้มไก่
อ๋อ อันนี้คือต้มไก่
เออ ต้มไก่ อันหนึ่งใส่ดี อันหนึ่งใส่เนี่ย อ่ะ ลองดู อ่ะ ชิมดู
อันนี้อันหนึ่งใส่ดีใช่ไหม
อันนี้ใส่ดี พ่อใส่ดีไก่มันจะออกขมๆ หน่อย
ใส่ดี
ใช่ มันจะขมๆ หน่อยเนี่ย ขมอำลำเลย อร่อยใช่ไหม
ไหนลองอันนี้
อ่ะ มากินข้าวนำกันแซ่บๆ อ่ะ ขมนะ ใส่ดีไก่มันลองชิมดู
โอ้ย ขม ใส่อะไรลงไปอ่ะ
ดีไง ที่มันอยู่ในตับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ บาดนี้แซ่บๆ นำกันเด้อ อ่ะ พอแล้วครับ ลงมือ